สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสุนันทาจำปาเงินผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมเพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้บริหารหรือตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนับเป็นปีที่ สิบ ของการดำเนินงานที่ผ่านมา และเป็นปีที่ ห้า ที่ได้เข้าสู่การประเมินในรูปแบบออนไลน์ อีกทั้งยังเป็นปีสุดท้ายของระยะช่วงที่ หนึ่ง ของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ ประเด็นการต่อต้านการทุจริต และประพฤติมิชอบโดยในการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเป็นการดำเนินงานร่วมกันของหน่วยงานร่วมกับกำกับติดตามทั้ง ห้า หน่วยงานได้แก่สำนักงานปปช สำนักงานปปท กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และสำนักปลัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีหน่วยงานภาครัฐจำนวน แปดพันสามร้อยสาม แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมการประเมิน ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐได้รับทราบถึงสถานะ และปัญหาการดำเนินงานของด้านคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์กร ผลการประเมินที่จะช่วยให้หน่วยงานภาครัฐ สามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการปฏิบัติงาน การให้บริการ การอำนวยความสะดวก และตอบสนองต่อประชาชนได้ดียิ่งขึ้น โดยมีผู้บริหารหรือตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอท่าม่วงเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ห้าร้อยหกสิบห้า ให้เราบรรลุวัตถุประสงค์ในช่วงกิจกรรมนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีภารกิจทางด้านงานปราบปรามการทุจริตด้วยนะของระดับภาคนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือท่านผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ ก็วันนี้ต้องขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ นายกนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ รับผิดชอบท่านผู้อำนวยการนะคะ เนื่องจากว่า จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจริงๆเรามีผู้บริหารใหม่หลายๆท่านนะคะ ท่านยังไม่ทราบเลยว่าหน่วยงานระดับกระทรวงทบวงกรมนะคะ ไม่ว่าปปช.